โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ครับเข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสามครับ เอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสามครึ่งครับเกือบเช้ามืดเลยครับไปดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับโคลัมเบียอันดับหกจะเปิดบ้านเจอเปรูอันดับเก้าโคลัมเบียยี่สิบแต้มจากการชนะห้าเสมอห้าแพ้ไปสี่นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอปารากวัยมาสองต่อสองครับเนสเตอร์โรเลนโซกุนซือเกมนี้เน้นสุดๆนะครับตัวหลักๆก็ดาบิดออสปีน่าเป็นประตูนะครับมีดานิเอลมูนยอสแบ็กจากพาเลสฟอร์มกำลังดีครับเกมรับมีเยรี่มีน่าตรงกลางเจฟเฟอร์สันเลอร์มานะครับฮาเมสโรดิเกสตัวเก่าข้างหน้ามีทั้งหลุยส์ดีอาร์สจอห์นดูรานแล้วก็มีชื่อของตัวเก่าอย่างหลุยส์โซเลสติดในทีมชุดนี้มาด้วยนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับเปรูมีสิบแต้มจากการชนะสองเสมอสี่แพ้แปดเกมล่าสุดบุกแพ้เวเนซุเอลาไป ศูนย์หนึ่ง นะครับออสการ์อีบาเยสก็มีตัวหลักๆอย่างเรนาโตทาเปียอังเดการินโยตัวเก๋าเซโคเปเนียจาก พี โอ เค นะครับนารุก็จาลูก้าลาปาดูล่าจากสเปเซียครับเล่นกับเปาโรเกเรโรตัวเก๋าวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะครับเจอกันนัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านเปรูครับคู่นี้ก่อนเกมโคลอมเบียเป็นต่อเยอะพอสมควรครับโคลอมเบียสี่นัดหลังสุดเสมอหนึ่งแพ้สามเก็บได้แต้มเดียวนะครับส่วนเปรูแม่ต้องพยายามชนะในเกมแบบนี้เพื่อลุ้นในเกมสุดท้ายครับแต่ดูแล้วหน้าวัดใจโคลอมเบียครับเกมนี้บังคับชนะเพราะว่าบอลโลกโซนอเมริกาใต้จะเอาหกทีมบวกอันดับเจ็ดไปเพลย์ออฟนะครับดังนั้นโคลอมเบียต้องการจบในหกอันดับแรกดูแล้วประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับโคลอมเบียจะเปิดบ้านยิงขาดถึงสองประตูในเช้ามืดวันพรุ่งนี้นะครับให้เชียร์โคลอมเบียเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย